สวัสดีครับ สวัสดีช่องโดมน้อยผ้าไทยครับ มื้อนี้แม่โดมจะพามาเบิงเสื้อตัวใหม่ครับ เสื้อแจ็คเก็ตแบบใหม่
เอางามมัน
สวยงามมากนะครับ สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เสื้องามๆ เสื้อผู้ไทย เสื้อแจ็คเก็ตสวยๆ งามๆ นี่เลย แม่โดมน้อยผ้าไทย หรือว่า Facebook โดมน้อยเพชรบ้านแพง 0892739391 0892739391 นะครับ สวยงามนะครับ สวยงาม สีสัน สีสันสวยงามอีหลี อยากได้สั่งเลยนะครับ มันไปแหย่กันนี่เด้อพี่น้อง มันก็สวย สีแดงอันนี้สวยมาก <laughs> เราไปดูข้างนอกว่าพ่อแม่เขาทำอะไรกันนะครับ <laughs> ผู้ชายก็ยืนเบิ่งพวกนี้
มันขาดค่ะ มันขาด
มาดูสาวๆ มาเบิ่งสาวๆ สามสาว อีกสาวหนึ่งบ่อยู่
ไปหนึ่งไป ธ.ก.ส. แล้วค่ะ
พอดีโอเคเลย
โอเค มันยังสอนเอา ผมเลยแม่ทิ แม่
มันมีแนวขันบ่ล่ะแม่ มันมีแนวนั้นบ่ มันเป็นตาอยู่อยู่บ่
อยู่ตัวนี้ เอาเชือกมาตีนี่ตัวนี้ เอาเชือก เอาไม้มาตีตัวนี้ตอน
ว่าคีมสารลวดเฮาไปใส่คือบ่มี มีบ่ โอ้ย มันบ่ได้แน่นนี่นี่ มันเบาๆ นี่นี่
บ่ไปใส่ดอก ก็ตีตัวนี้ติดไว้ก็นี่ ก็เอาไม้ตัวหนึงตีใส่กันไว้นี่ มันก็
จับมือหน่อยพ่อ
เดี๋ยวสั่งไงมา
มา โอ้ย มือดำๆ
คนดูจักตี คนดูแต่ว่าสั่ง
ดู โอ้ยเนาะ คนซื้อเขากะสิเอาไปเฮ็ดไม้เนาะ เฮ็ดผุเนาะ
ถ้าสร้างเฮ็ดเป็นบ่ได้แต่ว่า
ทางบ่งาม พวกเขา
บ่งามก็สร้างบ่พอว่าแต่เฮาเฮ็ดได้บ่ได้เพิ่มให้แม่นบ่
บ่ได้ไปนี่ผู้ใดนี่ แต่ว่าเฮ็ดว่าเฮ็ดได้ยังเฮ็ด
แม่น
เก่งไงคันได้ไปเมืองเงินของงัวอยู่นั่นว่าพันบ่พันไปของงัวใหม่
ถ้าไปน่าจะเข้าแน่
บ่พันก็อีก ตัวหมู่สร้างไงก็ออกปากคือกันเลยเว้ย
ออกปากว่า
เออ เฮ็ดดีแล้ว ตีแต่ปู ตีไม้ใส่ไม้ อยู่ค่าเดียวแก่นๆ นี่
ห้องอกเราดิ
บ่ง้อจักอันเลยเว้ย ทางเขียนจนย่อมเลยเว้ย
นี่
เอามีแววบ่อันละเฒ่า
ฮะ
มาใส่เราไปมีแววบ่
ไหน
ของตะเคียน
บ่มี
เขาอยู่หน้าเขาออกไป
เเขาก็แม่นมามเขาคนแล้ว
ว่าแต่ช่วยกุญแจให้เขาให้มัก
เสียบไปแล้วกุญแจนั่นไผว่าถอดทั้งเกียร์
หมากับหมาให้ก็ร้องคือว่าเฮาถ้าได้มือเขาเล่าเสีย
แล้วคนบ่รู้
เออ เจ้าของบ่ลุก ที่ไปโทษเขาก็บ่ได้มันบ่พอ
ถูกบ่ได้หรอก
นี่คือสาวสวยแห่งบ้านแพง
จะมั่วที่ลูกพ่อเขาเนี่ยเอาไปหมดเลยตัวเดียว
<laughs> สาวสวยแห่งบ้านแพง
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาเด้อเห็นโล่งรถดมน้อย
<laughs> แม่กุ๊ก
ดมน้อยเห็นโล่งรถ
แม่กุ๊กแม่เข้า ว่าแต่จากหัวเนาะ
ไม่ได้เกี่ยววัด
อยู่นี่มีแต่แม่นุ่มกับแม่บังเกิดเก้าแม่ที่สามไปทกสอยู่ค่ะ
เอาไว้
<laughs> เสร็จลงรถเด้อพี่น้อง จอดรถพะนะ มันแดด มันแดดก็เลยโตนมัน เลยสิเฮ็ดโรงรถ
ตัดไปว่าอยู่10 กว่าลำ
เรามาลงให้ใจลมทั้งหา
พอสแลมเฮ็ดจักอันหมู่สแลม ไอ้สแลมเราใช้จัก
มันก็อยู่ผืนเดียวเท่าตัวเนาะ
เม็ด
ยังไงเลยสิ
ผืนใหญ่เลยตัวเราบอกเจ้าผืนน้อยมันซ้อกันเดี๋ยวว่าเจ้าซ้อกันที่หนัง
อันนั้นตัวนั้นตีใส่ตีใส่ตี
ไปซื้อไสเรือนฟ้าใสติ
มันฝาใจของนี่
เรียนใช้กูมีหมดนั่นละ
เอาเจ้าของไม่ได้ ผ่านไปสันนะ
ตี
ฮะ
ตีตะปูนั่น
เราชนะผ่านไปสัน
เหน็บใส่นี่เลย แล้วฝังตัวนี้ใส่นี่นี่
เดี๋ยวเกียร์ไงสิมาบันเลงดอก
ฝังใส่นี่ตีมาเลยนี่ ตัวนั้นก็ตีใส่หันแล้วก็ ไผเอามาเดี๋ยวนี้10 กว่าลำ
เราว่าไว้ไว้นี่มันจะได้รอบหัว
ตัดมา ล้อมตัวใดก็ล้อมกันตัวเนาะ เอาขึ้นใส่ตีหัน ได้ยู่เตียงขึ้นตีเอาโต๊ะขึ้นใส่ตีคือเลยเนาะเอาคนผู้เดียวเนาะ
โอ้ยเวทีมาจัดการแล้วค่ะ
<laughs>
มาบันเลง
เด้อพี่น้องครับ อันนี้พี่น้องก็คือจั่งว่าโดมน้อยเฮ็ดโรงรถเนาะครับ เพราะว่ามันจอดตากแดด เราสงสารมันนะครับ สงสารมันแรง นะครับ สงสารเพิ่นนะครับ สงสารแรงหลาย ก็เลยอันนั้น ทักทายด้วยครับพี่น้อง อย่าลืมนะครับ สั่งเสื้อโดมน้อยเพชรบ้านแพง นะครับ เฟซบุ๊กด้วยพี่น้องเด้อ สั่งเสื้องามๆไปใส่ครับ เสื้อโดมน้อย เพชรบ้านแพง
เฮ็ดห้องบังแดดรถซื่อๆดอกเนี่ย
สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทายพี่น้องแฟนเพลงสุผู้สุคนครับ แฟนเพลงแฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับแม่โดมน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สุผู้สุคนเด้อพี่น้อง นี่เราจะทำคอเสื้อนะครับ เป็นข้อเสือด้วยพี่น้อง ข้อเสือวอร์มครับ คอเสื้อวอร์มนะครับ นี่เนาะพี่น้องเนาะ จับให้มันเท่ากันนะครับ แบ่งครึ่ง อยากได้ขนาดไหนเราก็ทำตามนะครับนี่คือเป็นเครื่องวัดนะครับไอ้เนี้ยวัดมันเนาะพี่น้องเนาะอยากให้ได้ส่ำใดเราก็วัดเอา นะครับเราก็เกรียนเอาส่ำนี้เด้อพี่น้องนะครับแล้วก็เกรียนเอาส่ำนี้ครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เกรียนให้มันเป็นแบบนี้นะครับ จะได้สวยงามนะพี่น้องเนาะ ครับจั่งใดเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะจะได้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงที่ติดตามโดมน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะขอบคุณมากๆคลิปหน้ากันนะพ้อกันใหม่สวัสดีครับ